วันนี้นะคะจะมาโชว์ใบหน้านะคะ ที่หลังจากใช้สบู่กระชายธารธิกานะคะ คือตอนนี้นะคะรีวิวนะคะ หลายพันรีวิวมากจากลูกค้าที่ใช้จริงนะคะ และตอนนี้นะคะสบู่ตัวนี้นะคะ สบู่กระชายธารธิกาตอนนี้นะคะ เป็นที่แพร่หลาย จากลูกค้า ทั้ง มีอายุทั้งวัยรุ่นนะคะ มาใช้สบู่ตัวนี้กันเยอะมากนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงภายในหนึ่งก้อนนะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ เป็นสบู่สมุนไพรกระชายสดนะคะ เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะคะ ที่ตัวนี้นะคะช่วยในเรื่องของการ ลดสิวกระฝ้านะคะ พวกสิวอุดตัน สิวอักเสบนะคะ สิวหัว ไม่ว่าจะเป็นสิวเซียนนะคะ จะแห้งหลุดไปเลย ส่วนฝ้านะคะ คนที่เป็นฝ้าหนาๆ รักษามานานไม่หายนะคะ แค่ฟอกนะคะ ฝ้าจะจางอย่างเห็นได้ชัด บางคนใช้หนึ่งก้อน จางลง สองก้อน ค่อยๆหาย สามก้อนหายขาดก็มีนะคะ แล้วก็ จุดเด่นสำคัญนะคะ สบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยเรื่องติ่งเนื้อนะคะ ติ่งเนื้อที่มันขึ้นตามอายุ พวกติ่งไขมันนะคะ ขึ้นเป็นติ่งเป็นก้อนนะคะ ที่คอนะคะ หรือว่าที่ตามใต้ตาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือสบู่ตัวนี้ช่วยได้นะคะ มันจะค่อยๆฝ่อเป็นสีดำและแห้งหลุดนะคะ รับประกันนะคะ ใครที่ใช้ตัวไหนมานะคะ ไม่หายขาดนะคะ ให้ลองสบู่กระชายธารธิกานะคะ confirm นะคะ แปดสิบเก้า บาท ดีเยี่ยมเลยค่ะ